สวัสดีค่ะน้องปริมค่ะ วันนี้น้องปริมจะมาส่งการบ้านพี่แม็กจากไลฟ์สดครั้งที่ หกสิบเอ็ด ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะว่าเป็นไงไปดูกันเลยค่ะ ก่อนอื่นนะคะโจทย์ข้อนี้เขาบอกว่าปริซึมหน้าตัดรูปสามเหลี่ยมมุมฉากนะคะ ก็คือรูปนี้นะคะ มีอัตราส่วนของด้านประกอบมุมฉากเป็นสามต่อสี่นะคะ แสดงว่า ด้านตรงนี้นะคะ น้องปริมกำหนดให้เป็นสามก็แล้วกันนะคะ แล้วก็ด้านนี้นะคะก็จะเป็นสี่นะคะ แต่เราอย่าลืมนะคะว่ามันมันเป็นอัตราส่วนนะคะ แสดงว่าน้ำปริมขอกำหนดให้เป็น สามเอ็กซ์ นะคะ แล้วก็ตรงนี้ก็เป็น สี่เอ็กซ์ นะคะ แสดงว่าด้านประกอบมุมฉากด้านนี้นะคะ ด้านนี้ก็จะมีค่าเป็น แล้วก็ท่องอัตราส่วนพีทาโกรัสเลยนะคะ ก็จะได้เป็น สาม สี่ แล้วก็ห้านะคะ เพราะฉะนั้นด้านนี้ก็คือ ห้า ห้าเอ็กซ์ นะคะ ต่อไปนะคะเขาบอกว่าถ้าปริซึม ปริซึมนี้นะคะ มีสูงเป็นสองเท่าของด้านตรงข้ามมุมฉากนะคะ ด้านตรงข้ามมุมฉากนะคะ ก็คือด้านนี้นะคะ แสดงว่าความสูงของมันนะคะ ก็คือตรงนี้นะคะ ความสูงของมันนะคะ ก็จะมีค่าเป็นห้าคูณสองนะคะ ก็คือ สิบเอ็กซ์ นะคะ และเขาบอกว่าพื้นที่ผิวทั้งหมดนะคะ มีค่าเป็น หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบแปด ตารางเซนติเมตรนะคะ จงหาพื้นที่ปริมาตรนะคะ เขาให้หาพื้นที่ปริมาตรนะคะ ก่อนอื่นนะคะ น้องปริมจะมาหาพื้นที่ผิวข้างก่อนเลยนะคะ พื้นที่ผิวข้างก็คือ ความยาวรอบฐานนะคะ แล้วก็คูณกับสูง ซึ่งความยาวรอบฐานตรงนี้นะคะ ก็คือ สามเอ็กซ์ สามเอ็กซ์ นะคะ แล้วก็ไปบวกกับ บวกกับ สี่เอ็กซ์ นะคะ แล้วก็ไปบวกกับ ห้าเอ็กซ์ นะคะ แล้วก็ไปคูณกับความสูงของมันนะคะ ก็คือ สิบเอ็กซ์ นะคะ สิบเอ็กซ์ เมื่อเราได้แล้วนะคะ น้องปริมก็จะจับข้างในนะคะ ข้างในวงเล็บก็คือ สิบสองเอ็กซ์ นะคะ แล้วก็ไปคูณกับ สิบเอ็กซ์ นะคะ เมื่อเราคูณกันนะคะ สิบสองคูณสิบ ได้เป็น หนึ่งร้อยยี่สิบ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็น x ยกกำลังสองนะคะ ต่อไปจะเป็นพื้นที่ผิวทั้งหมดนะคะ พื้นที่ผิวทั้งหมดนะคะ ก็คือพื้นที่ผิวข้างที่เราหามานะคะ แล้วก็ไปบวกกับสองพื้นที่ฐานก็คือสองพื้นที่ พื้นที่ฐานตรงนี้นะคะ เราก็จะได้เป็นพื้นที่ผิวทั้งหมดเขาบอกมาแล้วนะคะว่าเป็น หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบแปด นะคะ จะเท่ากับพื้นที่ผิวข้างนะคะก็คือ หนึ่งร้อยยี่สิบ x ยกกำลังสอง บวกกับ สอง พื้นที่ฐานนะคะก็คือ หนึ่งส่วนสอง คูณกับ ฐานของมันนะคะก็คือ สี่ x แล้วก็ไปคูณกับ ไปคูณกับ สาม x นะคะ ก็จะได้เป็น หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบแปด นะคะ จะเท่ากับ หนึ่งร้อยยี่สิบ x ยกกำลังสอง บวกกับ ตรงนี้นะคะเราจะสังเกตเห็นว่า สอง ตัดกับ สอง ได้นะคะ แล้วก็จะเหลือเป็น สิบสอง x ยกกำลังสองนะคะ เราก็จะมารวมกันนะคะ ก็จะได้เป็น หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบแปด นะคะ จะเท่ากับ หนึ่งร้อยสามสิบสอง x ยกกำลังสองนะคะ เมื่อเราได้แล้วนะคะ เราก็จะได้เป็น น้องปริมจะหาค่าของ x ยกกำลังสองนะคะ ซึ่งมันก็จะเท่ากับ หนึ่ง หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบแปด นะคะ หารด้วย หนึ่งร้อยสามสิบสอง นะคะ ก็จะได้เป็น x ยกกำลังสองนะคะ จะเท่ากับ เก้า แล้วก็เพราะฉะนั้นนะคะ x ก็จะเท่ากับ สาม นั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ เมื่อเราได้ค่า x แล้วนะคะ น้องปริมขอมาแทนค่าใหม่เลยนะคะ ก็จะได้เป็น ตรงนี้ก็คือ สาม x สามคูณสาม ได้เป็น เก้า นะคะ แล้วก็ตรงนี้นะคะก็คือ สี่คูณสาม ก็จะได้เป็น สิบสอง นะคะ แล้วก็ตรงนี้ก็คือ ห้าคูณสาม ได้เป็น สิบห้า นะคะ แล้วก็ความสูงของมันนะคะ ความสูงของมันก็คือ สิบคูณสาม ได้เป็น สามสิบ นะคะ เมื่อเราแทนค่าได้หมดแล้วนะคะ เราก็จะมาหาปริมาตรที่โจทย์เขาต้องการหาเลยนะคะ ก็จะได้เป็นพื้นที่ฐานนะคะก็คือ <coughs> หนึ่งส่วนสองคูณกับ สิบสอง นะคะ แล้วก็ไปคูณกับ เก้า นะคะ แล้วก็ไป <coughs> คูณสูงนะคะ สูงก็คือสามสิบข้างในนี้นะคะก็คือตรงนี้ตัดนะคะ ก็จะเหลือเป็นหก หกคูณเก้านะคะได้เป็นห้าสิบสี่ ห้าสิบสี่คูณกับสามสิบนะคะก็จะได้เป็น หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบนั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นข้อนี้ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย